สำหรับคนนะคะที่อยู่ต่างแดนมีลูกนะ ที่เป็นวัยรุ่นอยู่ต่างประเทศ วิธีก็คือ ถ้าเราได้กลับไปเมืองไทยเราก็อยู่กับเขาให้เต็มที่ แล้วก็พาเขาทำสมาธิเนาะ ทำจิตใจให้มีความสุขนะ แล้วก็ หาที่เรียนให้เขาให้เรียบร้อย แล้วก็พอมาอยู่เมืองนอกเนี่ยก็พยายามติดต่อสื่อสารกันทาง เอ่อ ไลน์นะ พูดคุยกันบอกรักนะ บอกรักเด็กวัยรุ่นเนี่ยต้องการบอกรัก บอกรักเยอะๆ แล้วก็ชมเขาเยอะๆ ให้กำลังใจเขานะคะ เพราะว่าการให้กำลังใจเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าแม่ก็มีหน้าที่ หนูก็มีหน้าที่ ต่างคนต่างมีหน้าที่ให้กำลังใจเขานะคะ พูดคุยกับเขาอย่างต่อเนื่องทุกคืน แทบทุกคืนทุกวันนัดกันค่ะ พูดคุยกัน นะ บอกรักกัน นะ เขาทำอะไรดีก็ชมเขา นะ อย่างนี้เป็นต้นก็อย่า อย่าเครียดมาก เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราก็ต้องมีภาระเนาะ ดูแลครอบครัวสามีหรือว่าดูแล หัวใจลูกด้วย สามีก็ต้องดูแล หัวใจลูกก็ต้องดูแล หัวใจตัวเองก็ต้องดูแล นะคะ ดังนั้นก็จะสอนลูกค่ะว่า ให้ไปหาป้าด้วย ป้าอยู่ใกล้ก็ป้าก็มาหาด้วย ไปหาอาจารย์ด้วย แล้วก็เอ่อ ออกกำลังกายเยอะๆ ทานอาหารดีๆ แล้วก็นอน อย่าดูข่าวลบ อะไรเงี้ย จะพยายามบอกลูกแบบนั้นนะคะ ว่าอย่าดูข่าวลบนะ นะ ดูข่าวบวกๆไว้นะคะ ทำอะไรที่ลูกอยากจะทำนะ เข้ามหาลัยอะไรเงี้ย หรือว่าจะเรียนอะไรก็สนับสนุนเท่าที่เราทำได้ บอกรักเขา แต่เวลาที่เขาออกนอกลู่นอกทาง เราก็ต้องเตือนเขาค่ะ อย่าไปชมเขาทุกอย่าง เตือนเขา อะไรที่เราให้เขาได้เราให้ แต่อะไรที่ให้ไม่ได้เราก็ไม่ต้องให้ แต่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราเครียดจนเราทำงานทำการไม่ได้เลยก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีความสุขด้วยชีวิตเราเราก็ต้องมีความสุขเนาะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ อยู่ที่นี่ก็ต้องดูแลแฟนแล้วก็ทำงานออนไลน์คุณหนุ่ยค่ะ แล้วก็เอ่อตอนนี้มีกิจกรรมก็คือ หน้าร้อนเนาะ หน้าร้อนเขาก็ไปเที่ยวกันเข้าป่า คุณหนุ่ยก็จะเรียนหนังสือแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็ทำออนไลน์ นะคะ อย่างมีความสุขนะ ทุกวันมันก็ต้องมีความสุขนะเพื่อนๆ ใช้ชีวิตมันก็ต้องมีความสุขนะคะ ทานอาหารให้ตรงต่อเวลา นะ ดูสื่อสาร คือพูดดีกับตัวเรา แล้วก็สื่อสารดีๆกับตัวเรา แล้วก็ดูเรื่องลบบวกๆนะ อย่าดูข่าวลบ มันจะเครียด พอถึงเวลาเราก็ต้องได้กลับบ้านอยู่แล้วนะ อย่า อย่าไปเครียดมาก เพราะยิ่งเครียดมากเราก็ยิ่งพลังมันไม่มี อุ้ย ไม่ ไม่ ไม่น่าเชื่อว่ามีมดเยอะขนาดนี้ ถึงว่าแล้ววันนั้นมาจับ พอกลับเข้าบ้านไปทำไมมันคัน อ๋อ มด นี่ถ้าไม่เอากล้องมาขยายอย่างนี้ไม่เห็นเลยนะเนี่ย ดังนั้นนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ จริงๆก็ชวนเขามาอยู่ต่างประเทศนะลูกอ่ะ บางทีเขาก็ไม่อยากมานะ แต่พอเราไม่อยากมาแต่เราเลือกแต่งงานกับชาวต่างชาติเนี่ย เราก็ต้องดูแลแฟนเราเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลูกเนี่ยก็ ก็ส่งหัวใจให้เขาทุกวันนะ แล้วก็ดูการเติบโตของเขา แต่ไม่เครียดค่ะเพื่อนๆ ห้ามเครียด เพราะถ้าเราเครียด ชีวิตเราก็ไม่มีคุณภาพชีวิตเนาะ อยู่ อยู่ก็ต้องมีความสุข ส่งพลังดีๆให้แก่กันมากกว่าเงิน คือเรื่องใจ เรื่องบอกรัก เรื่องชม เรื่องติ นะ นะ ส่งเงินอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ โห ไม่น่าเชื่อว่ามีมดเยอะขนาดนี้ ว่าแล้วทำไมคันวันนั้นมาจับ เออ นี่ไง หน้าร้อนค่ะ หน้าร้อน Sweden ฝาก Subscribe ค่ะ ขอบคุณค่ะ